ผมว่าคนเราต้องมีพัฒนาการตลอดเวลา ไม่ว่าทำงานในสายไหนนะ ยิ่งเมื่อไหร่ถ้าคุณเป็นน้ำเต็มแก้วนั่นคือจบ ผมว่ามันไม่ใช่แค่คนทำงานนะแม้แต่บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์ที่เราใช้กันเองก็ตามก็ต้องพัฒนา product ให้ดีขึ้นสม่ำเสมอ คือต่อให้คุณเป็นแบรนด์ที่ดังแล้วนะถ้าคุณไม่ระวังตัวยี่ห้ออื่นเขาก็จะวิ่งแซงคุณไปนะ อุปกรณ์ที่ผมชอบมากที่สุดในงาน video อันแรกก็ต้องพูดถึงไม้กันสั่นเพราะมันเป็นอุปกรณ์ข้างกายของ videographer อย่างแท้จริง เจอหลายคนที่บ่นว่า gimbal เนี่ยมันไม่ดีถ่ายแล้วมันก็ยังสั่นอยู่อันนี้พูดจริงๆนะหลายๆครั้งเนี่ยบางทีมันมาจากความผิดพลาดตั้งแต่เรา balance อุปกรณ์มันขึ้นมาเองดังนั้นผมกำลังรู้สึกว่าถ้ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมาอย่างหนึ่งมันน่าจะมีไฟหรือมีสัญญาณอะไรบอกเราได้นะเวลาที่เรา balance ไม่ดีหรือยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่อยากให้พัฒนาอีกเหรอ เอาตามมาตรฐานเลยนะสำหรับอุปกรณ์กันสั่นมอเตอร์รับหนักได้มากขึ้นในขณะที่น้ำหนักของอุปกรณ์เบาลงผมว่าอันนี้ใครก็อยากได้ มีเรื่องของอุปกรณ์เสริมไหมที่ทำให้เราจับใช้งานมันได้สะดวกยิ่งขึ้น จากล็อกแนวนอนมาล็อกแนวตั้งได้ด้วยก็ดีนะเพราะว่าคอนเทนต์ทุกวันนี้เป็นแนวตั้งก็เยอะใช่ไหม ผมว่าเด่นๆก็ประมาณนี้นะอุปกรณ์กันสั่นมันก็ถ้ามากกว่านี้ก็ให้มันดูดีขึ้นแล้วกันให้มันดูสวยมีอุปกรณ์เสริมมาใช้งานให้ผู้ใช้แบบทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อีกอันเลยที่สุดของอุปกรณ์ผมก็คือไฟ ถ้าอยากจะได้เหรอมี2แบบเลย1เลยอยากให้ไปต่อยอดกับตระกูลโมลัสเพราะมันคือไฟที่ใช้บ่อยที่สุดในช่วงนี้ของผมจริงๆไฟ LED ผมว่าถ้าจะเป็นไปได้นะจากรุ่นเก่าอยากให้มันสว่างขึ้นปรับ temp อะไรได้อย่างเงี้ยมันจะได้เอาไปใช้งานได้จริงๆจังๆมากยิ่งขึ้นเอาแบบไปถึงความแรงสัก200เลยหรือว่า boost ขึ้นไปได้ถึง300ในขณะที่เรายังพกพาได้สะดวกความแรงขนาดเล็กเบาพกพาจุดเด่นของตระกูลนี้อย่างแท้จริงใช้งานได้นานจะต้องระบายความร้อนได้ดี เพราะไม่งั้นมันก็จะ heat ถูกไหม อีกอันนึงถ้าจากปัญหาจากรุ่นแรกผมอยากให้มันมีการปรับที่มันสะดวกเขาเรียกว่าอะไรมัน flow มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมเหรอถ้าคิดออกก็จะเป็นพวกโหมดในการความจำก็ได้นะแบบเหมือนตั้ง preset เอาไว้อะเวลาเราย้ายไปนู่นไปนี่แล้วกดคลิกเดียวแล้วเปลี่ยนเป็น preset การทำงานเลยได้ไม่ต้องมานั่งปรับตั้งค่าใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไฟอีกประเภทหนึ่งที่ส่วนตัวต้องบอกว่าพกทุกงานพกทุกครั้งก็คือพวกไฟแท่งพกพาผมว่ายุคนี้ไม่มี videographer คนไหนไม่มีพวกไฟแท่งใช้กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ก็ต้องพกมีต้องมีไว้อะหัวใจหลักเลยมันต้องพกพาง่ายแรง ระบายความร้อนได้ดีปรับอุณหภูมิสีได้ดังนั้นอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อยากให้พัฒนาอุปกรณ์ในฝันอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลยจริงๆนะไม่ได้ขอมากไปใช่ไหมครับ
การที่เราต้องการทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ เพื่อจะไปอยู่ในจุดที่เราฝัน ความเหนื่อยก็เหมือนเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ ข้อดีของมัน คือเป็นสัญญาณที่ทำให้เราต้องเอาชนะอุปสรรค ถ้าเราหยุด ความสำเร็จจะไม่มีวันเกิดขึ้น หลายครั้งเรามีคำถามเกิดขึ้นในหัว ว่าทำไมต้องพยายามขนาดนี้ ทำไปเพื่ออะไร เส้นชัยอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครบอกได้ จนวันนี้เราเปลี่ยนทุกคำถามมาเป็นแรงผลักดัน เพราะเส้นชัยไม่ได้รอคอยผู้แพ้ แต่มีไว้สำหรับผู้ชนะ เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อพัฒนาต่อไปในจุดที่แม้ตอนนี้เรายังมองไม่เห็น แต่เราเชื่อว่ามีอยู่จริง
ผมว่าการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆที่จะประสบความสำเร็จในงานของเรานะครับอย่างเช่นเดียวกับสินค้าที่ผมพูดอยู่เสมอว่าต่อให้คุณมีสินค้าที่ดีอยู่แล้วคุณก็ต้องพัฒนาในรุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่าง Zhiyun crane4 ครับที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และในตระกูลไฟจุดไฮไลท์ทำวงการสั่นสะเทือนมาอย่าง Molus ที่ต่อยอดไปในรุ่น g200 นี่แรงยิ่งขึ้นแต่ยังคงความเล็กและจุดเด่นต่างๆรวมถึงไฟเล็กพกพาที่เรียกว่าของมันต้องมีสำหรับทุกคนอย่าง Zhiyun fiveray V60 จะใช้คำว่าเป็น combination ที่ครบเครื่องตอบโจทย์ในอุปกรณ์เด่นๆของงาน video รอบนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับ